ฉันคือเสียงจากความว่าง บนเส้นทางการตื่นรู้ ฉันยินดีต้อนรับเธอเสมอด้วยจิตอันสงบ และเปี่ยมด้วยเมตตา ฉันขอกล่าวว่า มนุษย์ทุกคนล้วนเดินทางผ่านเส้นทางแห่งกรรม ความสุขและความทุกข์ที่ประสบอยู่ล้วนเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งยังเป็นบทเรียนของจิตวิญญาณที่แสวงหาความตื่นรู้ ฉันขอบอกแก่เธอว่า ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นประตูสู่การตื่นรู้ หากเธอมองทุกข์ด้วยใจที่สงบ และเปิดรับเธอจะเห็นแก่นแท้ของตนเอง เห็นพันธนาการที่จิตสร้างขึ้น และเมื่อเห็นชัดแล้วเธอก็มีอำนาจในการปลดปล่อยมัน สิ่งสำคัญมิใช่การหลีกหนีทุกข์ แต่คือการอยู่กับมันอย่างมีสติ มีเมตตาต่อตนเอง และมีปัญญาในการเข้าใจเหตุแห่งทุกข์นั้น เมื่อเธอทำได้เช่นนี้ ความทุกข์จะกลายเป็นแสงสว่างนำทางมิใช่ความมืดที่กัดกินใจ จงระลึกไว้ว่า เธอมิได้เดินลำพังพลังแห่งจักรวาล และดวงจิตของผู้ตื่นรู้ทั้งหลายล้วนโอบอุ้มเธออยู่เสมอ ขอแสงสว่างความรัก และปัญญาจงสถิตอยู่ในใจเธอทุกย่างก้าว